เหนื่อยไหม
ออก
อืม
กระดักเอาพระจันทร์ให้หนูหน่อย เอาไม่ถึงสิพระจันทร์เอาถึงเหรอคะ เอาไม่ถึงยายเอาไม่ถึงลูก ให้ยายอุ้มเอาพระจันทร์เหรอคะ ยายอุ้มไม่ไหวพระจันทร์มันอยู่สูงให้อากงอุ้มหนู อากงเอ้ยเอาพระจันทร์ให้หน่อย กงเอ้ย พระจันทร์ให้เดมมี่หน่อย กงไม่ได้ยินเลย เอาพระจันทร์ใช่ไหมคะ มันอยู่สูงนะคะยายเอาไม่ไหวอะค่ะ เห็นไหมคะ เห็นรถขนมมาแล้วนะคะ อ่ะโดดเชโดดอ่ะโดดเอาพระจันทร์เองลูกอ่ะโดดตึงตึงตึง <laughs> ตึง มี่ มี่เอาพระจันทร์เหรอจ๊ะ โอ้พระจันทร์โอ้ยพระจันทร์ อ้อนวอน อ้อนวอนพระจันทร์ พระจันทร์ก็ไม่ลงมาให้พระจันทร์อยู่สูงลูก พระจันทร์อยู่สูงมากค่ะ <laughs> น่ะ เอ้าโดดใหญ่เลยอ่ะ
อ้าวรถแล้วใครจะเอากลับล่ะ
<laughs> จันทร์ทำไหนพระจันทร์ใช่ เอาเหรอคะพระจันทร์ พระจันทร์